สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปปีนะครับวันนี้ผมจะมาทำตัวบานท่อนะครับผมจะทำไว้ใช้เองนะครับ วันนี้ผมจะทำตัวบานท่อหนึ่งทับสองนะครับท่อประปาบ้านเราเนี่ยแหละครับแล้วก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะครับสำหรับการต่อท่อนะครับบางคนก็ใช้ข้อต่อบางคนก็เอาลนไฟแล้วก็สวมด้วยกันเลยก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำตัวบานท่อนะครับก็อุปกรณ์เป็นยังไงมาดูกันเลยครับนี่ครับมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็มีสามทางหนึ่งตัวผมจะไว้เป็นตัวจับนะครับ อันนี้เศษเศษท่อนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้สักเจ็ดเซน แล้วก็ผมไม่อยากบอกเลย ด้ามไม้กวาดดีๆเนี่ย <laughs> ผมจะใช้เป็นแกน นะครับอันนี้อันดับแรกผมก็ตัดให้ได้สักเจ็ดเซนก่อนเนาะต้นทุนไม่สูงนะครับอันนี้เราทำไว้ใช้เองจะได้สะดวกเวลาเราต่อท่อครับเราไม่ต้องใช้เราไม่ต้องใช้ข้อต่อนะครับข้อต่อตรงอะไรเงี้ยเราจะใช้การบานท่อ สักเจ็ดเซนก็พอ โอเค นี่ได้ละเจ็ดเซนอันนี้ผมจะสวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ สวมไปอย่างนี้แต่ทีนี้เวลามันเจอความร้อนตัวนี้มันจะหดลงนะครับเราต้องเอาเหลาไม้ใส่เข้าไปด้วยนะครับ นี่ฮะก็ความยาวก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมตัดไม้แล้วก็เหลาเข้าไปยัดตรงนี้ก่อนนะครับ ครับตัวนี้ผมก็ตัดประมาณสักเจ็ดเซนนะครับ เสร็จแล้วครับเป็นไม้ตันนะครับตัวนี้อ้าวเดี๋ยวผมจะเหลาเหลาแล้วก็ไปยัดลงท่อตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเศษท่อ พี วี ซี ตัดมานิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมกะระยะเอาเรากะเองมันก็บางทีมันก็คลาดเคลื่อนครับแล้วก็ตัดท่อมา นี่ฮะทำเป็นวงกลมนี่เลย เราก็เหลาตามนี้เลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราก็ถากถากถากลงไปเลยใช้มีดธรรมดาครับผมพอดีผมไม่มีเครื่องกลึง ก็ก็อย่าให้มันหลวมนะครับครับครับไว้ เนี่ย มันก็จะพอดีเดี๋ยวเราก็ตอกเข้าไปเลยเนาะ เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรเราต่อ เดี๋ยวผมจะลบลบมุมตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับลบนิดหน่อยก็ใช้กระดาษทรายนะครับกระดาษทรายกระดาษทรายนี่เลย ครับเสร็จแล้วครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับประมาณนี้ครับเนี่ยผมลบเหลี่ยมออกเลยครับตัวนี้ตรงนี้นะครับเวลาไป ตรงนี้ครับมันจะได้ง่ายหน่อย มันจะได้ไม่ชนกันมากนะครับอันนี้ก็เป็นอันเสร็จละตัวบานท่อง่ายๆครับอันนี้ผมใช้หนึ่งทับสองนะครับใช้สำหรับบานท่อหนึ่งทับสองถ้าหากว่าเป็นท่อนิ้วก็เหมือนกันนี่ครับก็เป็นหนึ่งนิ้วนะครับอันนี้หนึ่งทับสอง นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบกันเลยเนาะครับสำหรับการบานท่อนะครับก็บางคนก็ใช้เทียนไขก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันดำผมมีตัวช่วยครับโบโบเป่าร้อนมามาดูกันเลยครับเพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับเวลาท่อการเกษตรอะไรเงี้ยเนี่ยเราจะต่อเงี้ยต่อเข้ากันเงี้ยมันจะเปลืองข้อต่อเวลาเราต่อน้ำไปใช้การเกษตรเนี่ยหรือว่าอยู่บ้านเราก็ได้ครับผมนึกว่ามันโล่งๆ <laughs> ทำมาตั้งนานลืมใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือก่อนนะครับวางอยู่นี่นี่เอง safety นะครับไฟฟ้าต้อง safety หน่อยนึกว่ามันโล่งๆอยู่เราก็เป่านะครับ จะใช้เทียนไขหรือว่าก่อไฟก็ได้นะครับขอแต่ว่ามันเป็นความร้อนนะครับท่อ พี วี ซี มันก็จะอ่อนซื้อตัวก็ห้าบาทนะครับข้อต่อทีนี้เราก็ บานท่อต่อท่อเลยแป๊บบางรุ่นเขาก็บานมาให้แล้วนะครับแต่แต่ตัวนี้มันไม่ได้บานมาให้ เราก็มาบานเอาเอง เอ้านิ่มละ นี่ครับก็ ก็ประมาณสักสองเซนครึ่งก็ได้นะครับเข้าไปพอดีผมไม่ได้มาร์กไว้นะครับมันก็สวยงามเลยเดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวก่อนนะครับเดี๋ยวก็ออก โอเคทีนี้เราก็ได้ละ แล้วก็มาสวมกับตัวนี้นะครับก็จะพอดีเลยเวลาเราเดินท่อ นี่ฮะ พอดีเป๊ะ แล้วก็ ใส่น้ำยาประสานเข้าไปเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสองเซนนิดๆใส่เข้าไปได้เลย โอเคแน่น ประหยัดห้าบาทข้อต่อตรงนะครับตอนนี้สบายเลย อ่ะเป็นยังไงผมว่าทำให้ใช้สักตัวก็ดี เวลาเวลาเรายังไงอะ บางคนก็เก่งก็บานบานแล้วก็ ใส่เข้าไปเลยก็ดี นะครับก็ได้แต่ทีนี้สำหรับคนที่ว่าไม่แม่นอ่ะ ก็ใช้ตัวนี้บานบานไปก่อนก็จะโอเคกว่า ครับสำหรับ ท่านที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอขอบพระคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ